สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮาสิมากราบลาหลวงพ่อพระไสยกันครับ ตอนนี้มากับนะครับนักทำคอนเทนต์ รายการรีวิวชีพหมอลำครับรายการดังครับของเรา เฮาสิ ไปกราบหลวงพ่อพระไสยนำกันครับก่อนเฮาสิเดินทาง
มาแล้ว
ไปงานต่อนะครับ
วันนี้มาทำหน้าที่ ขออนุโมทนาขอบคุณ ท่านผอ.โรงเรียนเทศบาลห้ามีชัยวิทยา
ครับพี่น้อง
ที่ได้ มา ร่วม รับบริจาคเป็นเจ้าหน้าที่รับบริจาคในงานเทศกาลตรุษสงกรานต์ ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แล้วก็จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆทุกโรงเรียน
แก้บนนะครับ
ในเขตเทศบาล
แก้บาทแก้บนวันนี้ยกยอดนะ
โอ้
ปีนี้ยกยอดขึ้นสู่พระอุโบสถ
ถือกล้องให้หน่อยนะพี่
องค์
เดี๋ยวเข้าไปกราบก่อนขั้นแรก
กระดิ่งเงิน
ไปกราบลาก่อน ไปกราบลาหลวงพ่อพระไสยก่อนนะครับ
เดินร่วม
จักย่ำใดสิได้มีโอกาส มาหา ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะยืนถ่ายคลิปตรงนี้แหละผมจะยืนตรงนี้แหละ
ที่ยืนอยู่ ด้านล่างนะครับพระครูอนุกูลศิลาเขตนะครับอนุกูลศิลาเขตนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่ด้านล่างนะครับกำลังประกาศประชาสัมพันธ์นะ ที่
เดี๋ยวเราจะทำการกราบลาหลวงพ่อพระไสยนะครับน้องกัน เอาพี่กราบก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ผมกราบก่อนก็ได้ ครับ กราบลาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง พ่อเอ้ย ลูกลาแล้วเด้อครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ลูกสิมากราบนมัสการพ่อพระไสยใหม่เด้อ ขอให้ลูกเดินทางตลอดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน โรคภัยไข้เจ็บขออย่าได้มีมาต้อง สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวเทื่อหน้าลูกสิมาเฮ็ดบุญนำใหม่เด้อ สาธุ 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 ไป เดี๋ยวพี่น้องครับ ผมสิได้เอ่อ อยากไปร้องถวายเสียงเพิ่นจักหน่อยอยู่ทางหน้าอุโบสถนะครับ
ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อู้แดดเริ่ม
แต่ละคนแต่ละท่านได้มาเห็นแล้วก็เป็นที่ชื่นใจได้ร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะเป็นน้ำอบน้ำหอมนะ
แดด แดดเริ่มมาแล้ว ตรงนี้แหละพี่ ตรงนี้แหละ
สะเดาะเคราะห์ต่ออายุตักบาตรร้อยแปดถวายสังฆทานบูชาชุดละ
เอานะ
ห้าสิบบาทถวายที่ดินนะตารางวาละห้าสิบบาททุกอย่างพี่น้องสาธุชน
อัน นี้อัน สู งข้าหอม
คนใจบุญได้มาเห็นแล้ว
เฮียง
บริเวณวัดพื้นที่วัดอลังการมาก
มาพัง หอม ว่าแล้ว
นะท่านได้มาเห็นแล้วอลังการมากนะครับ
ย่อมาด้วยมือดวง บุมผาสองสการ
นะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญเป็นเจ้าภาพนะครับตารางวาละห้า
บัดนี้ สีน
สิบบาทนะครับวัตถุมงคล
อม
ปีนี้ครับแก้บะแก้บนก็ยกยอดนะครับไปไว้ที่อุโบสถ
วา ย ขอให้ใส่
นะแก้บะแก้บนละคังเงินละคังทอง
โย ล
ถวายผ้าถวายืผ้าห่มพระราชอรหันต์พันปี
ม โอ้
นะครับด้วยการเขียนชื่อนามสกุลนะครับก็ยกยอด้
โอ
ไปไว้นะณ
ย โอ
บริเวณพระอุโบสถข้างในพระอุโบสถนะครับเปิด้โอกาสให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันอย่างเต็มที่นะครับอยู่ข้างในพระอุโบสถนะครั้บก็จะมีแก้บะแก้บนละคังเงินละคังทองนะแล้วก็
้โอ โอ้ โอ้ ย โอ เดอ
ถวายผ้าห่มพระราชอรหันต์พันปีนะครับท่านจะไปเขียนลงในตรงนั้นนะด้านล่างเปิดโอกาสให้พี่น้องได้บูชาน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ธูปเทียนทำบุญสะเดาะเคราะห์
เรียบร้อย เดินทางกลับเดินทางต่อครับมื้อนี้ครับพ้อกันครับทาง
ตักบาตรร้อยแปดนะ ทำบุญถวายสังฆทานเป็นต้น
บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเลี่ยงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องแรงนี่พ้อกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
และที่ขาดไม่ได้ก็ ถวายที่ดินซื้อที่ดินถวายวัดโพไทยตารางวาละห้า
ผมได้เฮ็ดตามที่ผม
บาท ที่เงินเจ้านั้นก่อนมา
เอ่อได้เฮ็ดแล้วนะครับพี่น้องครับ
เจ้าพี่ใจใจกล้านะมาห่วมบริการมาทั้งท่านทั้งบุญจังแมนดีน้อยเจ้า
อยาก มากราบนะครับมา ขอพร นะครับ
ศรัทธา
เดินทางกลับ
ให้เป็นบุญหนุนส่งอานิสงส์จงให้กันสมดังดังมโน สิได้เป็นผู้โก้รูป
โอกาสหน้าจักย่ำใดดอกสิได้มากราบอีพ่อใหม่
ก็ด้วยบุญ
ครับพี่น้องบรรยากาศเข้าเจ้ามาเขา โอ้คนอื่นเขาทำมาทำบุญแต่เช้าเลยเนาะ คนเยอะแต่เช้าเลย พี่ทำบุญอะไรบ้างวันเนี่ยวันผม อันเนี้ยแล้วก็เข้าไปบริจาคข้างในแล้วก็กระดิ่ง แล้วก็เนี่ยรดน้ำนี่องค์นี่เป็นองค์จำลองครับพี่น้อง ขนาดเท่าองค์จริง ใช่ โอ้มีบริการวีลแชร์ ไม่นั่งไหมพี่
อนุโมทนาบุญนะครับ
นั่งวีลแชร์ไหม
คุณ
ไม่ไม่ค่ะ
เออเดี๋ยวผมจะเขียนเองหรอก พี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเก็บเก็บหั่นนะครับ
โชคไหมโชค
อะไรนะ ไม่เป็นไรไม่ผันเลย <laughs> หลายโผดครับโศก พอกันครับพี่น้องแรงนี่ นะครับ บ้านโนนสะแบง โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่คอยให้กำลังใจนะครับขอบคุณรางวัลด้านหน้าเวทีขอบคุณรางวัลน้ำใจออนไลน์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้สนิทสักก่อนครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดี มีแห้งอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ